เกม Dead or Alive ไฟว์ Last Crown นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาดำเนินในเรื่องต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งในเรื่องต่อไปนี้นะครับ จะเป็นในเรื่อง อ่าของโคโคโระนะครับ หนึ่งในตัวละครจาก Dead or Alive Extreme นะครับ ที่มาโลดแล่นใน Dead or Alive ไฟว์ Last Crown กันนะครับผม ก็เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ในเรื่องจะดำเนินต่อในตอนที่ สิบสาม เลยนะครับ โอเค ไปกันเลย Let's start it.
Good day, everyone.
ตอนนี้เราได้รายงาน ข่าวว่า
My name is Elena Gomez,
ฉันชื่ออลิ น่าพาร์เกอร์
and I have the pleasure of speaking to you today on behalf of the newly reformed Tomatech.
ฉันก็ตอนนี้ อยู่ภายใต้การปกครองอยู่แล้ว
Oh,
First of all,
it's her.
เอ้ย นี่ มัน
That
I would like to
เธอคนนี้ที่อยู่
lady from the tournament.
Dead or Alive นั่นทีม
everyone
Dead or alive.
Dead or Alive นั่นเหรอ
by the tragic fire and airplane crash that
Maybe if I enter,
ฉันไม่เคยเห็นหน้า เธอมาก่อนบ้างเลยนะ
I could meet her again.
airplane.
โอ้ อะไรวะเนี่ย
Oh dear, this is terrible.
อะไรกันแน่นะ
Tokyo's really scary.
ทำไม มันเป็นอย่างนั้น
What the hell are you thinking? You're gonna get yourself killed!
เธอมาทำ อะไร ของเธอยะ
Uh, wait, Kokoro.
เธอชื่อโค นะเหรอ
Kokoro, is that you? What are you
ฉันรู้
You're the
doing here?
ฉันไปตามหาเธอ
one who ran into me.
นั่นแหละ เธอมาทำอะไรแถวนี้
Now apologize.
เธออยากโดนหรือไงฮะ มาเลยครับ Let's go มา มา มึงสู้กับใครไม่สู้ มึงสู้กับกูเหรอ โอ้โหโอ้ย แกตายซะเถอะ เอาแรงใช่ไหม ได้ โอ้โห เอาแรงด้วย โอ้โห เอาแรงขนาดนั้นเลยเหรอ อีลิซ่า อี มึงไปเดี๋ยวนี้ โอ้ย ลิซ่านะครับ
Kokoro,
โคนะ
is your mother?
ฉันยอมแพ้แล้วกันนะ ฉัน
I mean, Miyako okay?
ฉัน ขอโทษที ฉันโอเธอโอเคไหม
Is she here with you in Tokyo?
ฉันไม่น่าเชื่อว่าเธอจะทำแบบนั้น
Yes, she's here.
ไม่ ฉัน ไม่เป็นไรหรอก
She's come to meet with somebody very important, she said.
ฉันพอจะรู้อยู่ ว่าว่าเธอทำทำอะไรกันแน่นะ
Something to do with her work.
เออ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใคร อ๋อ โอเค และเรื่องผ่านที่โรงที่สำนักการต่อสู้แห่งหนึ่งนะครับ
Huh?
มาหาใครบางคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยบรูซลีป่ะเนี่ย หน้าเหมือนบรูซลีมากนะครับ
Hey.
Hmm?
อ๋อ
Here.
เอ้ยรับสิ อุ้ย เอาทำของเขาพังอีก โคโคนะ
What you do that for?
เธอเป็นใคร
All right,
มา มาสู้ กับฉันสิ
let's do this!
Don't get too worked up.
แล้วเป็นไงยะ
Get ready, fight!
โอ้ อีบรูซลี โอ้ย เอ้ยเรียบร้อยอ่า เรียบร้อยโทษทีนะเธอน่าจะตายแล้วแหละนะ
You should really put some ice on that.
โอเคเรียบร้อยละ โอ้โห ตายไปคู่หนึ่งแล้วนะครับ เอ้ยอันนี้คล้ายๆเคนในเรื่อง Street Fighter ว่ะ มึงมาสู้ใช่ไหมไอพ่อหนุ่มกังฟู มา อยากสู้ใช่ไหม เอ้ย เอาย
勝負だ。
อยากสู้ใช่ไหมล่ะ ก็ได้สิ มา
Let us begin.
ฉันพร้อมล่ะ
Get ready, fight!
อืม โอ้โหสู้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยะ เรียบร้อย
That was my Bajiquan. What'd you think of it?
อืม เรียบร้อยแล้วนะครับ
Ten years.
คุณแซกฉัน ถือว่าเธอ
Time sure does fly.
จะมาแล้วซะอีกบ้างนะเนี่ย อีแซกมานะครับ โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการ cast เกม Dead or Alive อ่าอ่า Last